ยาของใครของของของ
ครับผม
ยาของตัวเองไหม
น้องเหรอ
ของผมครับ
เดี๋ยว
อ๋อ
ยอมรับว่าเป็นของเรานะครับ
ยอมยอมรับนะ
ครับ
แล้ว
อ๋อ
กี่เม็ดครับ
ประมาณเจ็ด เม็ดครับ
มันเกินสองสี่หกมันเกินนะแล้วได้เสพไหมยังเนี่ย
เสพไปยัง
เสพครับ
เสพไปแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเราไปซื้อซื้อมาจากไหนอะ
ให้เพื่อนซื้อให้
เพื่อนซื้อให้
ซื้อมาเท่าไหร่เม็ดละเท่าไหร่หมดเนี่ย
เม็ดละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท มัน
ลิงเราขนมาทั้งหมดกี่ตัวครับ
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบครับ
ประมาณหกสิบเจ็ดสิบตัว จะเอาไปส่งที่ไหนครับ
เอาไปลงอยู่ตรง ตรงนั้นนะครับตรงชายแดนครับ
จะส่งไปกัมพูชาใช่ไหมไปเอามาจากไหนครับ
เขาเอามาส่งให้อยู่หนองยางครับ
เอามาส่งให้เรา อ๋อใครเอามาส่งให้รู้ชื่อไหม
ไม่รู้จักครับ
ไม่รู้จัก โอเคครับ
เข้ามาหรือยังไง
รับจ้าง
เที่ยวละกี่พันครับ
ตัวละร้อยครับ
หนึ่งที่ ออกมาถึงว่าหนึ่งเที่ยวเนี่ยคุณจะมาขนเท่าไหร่ก็ช่างตัวละร้อย แล้วจะขนไปไหนครับเนี่ย
ข้ามชายแดนครับ
ไปไหนอะไปส่งที่ไหน
ไอ้ ซอยสี่ครับ
ไม่ใช่ผมถามว่าได้ได้คุณได้ลิงมาแล้วเนี่ยตอนนี้คุณได้ลิงมาแล้วคุณจะไปส่งที่ไหน
ไอ้เขมรครับ
หมายถึงออกเอาขนจากไทยออกไปเขมร
ใช่ครับ
อ๋อแล้วมาจากไหนนะ
มาจากหนองยางครับลักมาจากหนองยาง
ห่วงยาง
หนองยางครับ
หนองยาง อ๋อหนองยางวัฒนาอ๋อ
ครับ